แต่ว่าสิไประบุว่าให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เฮ็ดบ่ได้พี่น้องยายไพก็งุมมางุมๆซาวๆได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดอันเที่ยงกว่ามาฮอดบ้านก็พักผ่อนคราวหนึ่งมาฝานหน่อไม้พี่น้องกินกาแฟแล้วก็สิต้มหน่อไม้ต้มหน่อไม้ไว้แล้วก็เฮ็ดทางอันระบบเพิ่นนี่ยายไพเฮ็ดไปบ่รู้เข้าพี่พี่น้องมาจับมือไปนำกันทางระบบเพิ่นก็ส่งเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดไปโหลดคลิปเนาะคลิปสั้นคลิปยาวคลิปไปตามปกติแล้วพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องมาเป็นบันดาลใจให้สู่ผู้สู่คนมาเป็นครีเอเตอร์ทำงานกับ Facebook มาเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องมาเป็นบันดาลใจให้สู่ผู้สู่คนมาเป็นครีเอเตอร์ทำงานกับ Facebook ที่มาเป็นบันดาลใจให้ยายไพขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทางระบบด้วยทำงานกับทางระบบ Facebook เพิ่นเนาะยายไพก็บ่ฮู้เนาะยายไพก็บ่ฮู้หน้าฮู้หลังดอกก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องกำลังสู้อยู่แต่หากบ่ทันเห็นอยู่ได้ได้ทางอากาศเนาะพ่อใหญ่เลาก็ว่าได้แล้วบ่ได้แล้วบ่บ่ทันเห็นอยู่พี่น้องเที่ยงกว่ามาฮอดบ้านก็พักผ่อนคราวหนึ่งมาฝานหน่อไม้พี่น้องกินกาแฟแล้วก็สิต้มหน่อไม้ต้มหน่อไม้ไว้แล้วก็กำลังสู้อยู่แต่หากบ่ทันเห็นอยู่ได้ได้ทางอากาศเนาะพ่อใหญ่เลาก็ว่าได้แล้วบ่ได้แล้วบ่บ่ทันเห็นอยู่พี่น้องสิกินกาแฟยามมื้อแลงก็สิทำงานต่อเนาะพี่น้องจ้าเออก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าสู้ไปนำกันเด้อก็เฮ็ดคือเก่านี่ล่ะพี่น้องเข้าถูกเอ้าเฮ็ดไปจักสิได้ส่ำใดจักสิได้บ่ได้ยายไพก็บ่รู้คือกันเนาะแต่ว่าที่อย่างนี้ก็คือว่าคือเหรียญก็คือไปดีอยู่นะคะพี่น้องเนี่ยก็มีน้องค่ำแล้วเนาะมื้อกำลังสิมืดแล้วพี่น้องยายไพก็สิกินกาแฟกินกาแฟน้องค่ำแล้วเนาะมื้อกำลังสิมืดแล้วพี่น้องยายไพก็สิกินกาแฟกินกาแฟน้องค่ำแล้วเนาะมื้อกำลังสิมืดแล้วพี่น้องยายไพก็สิกินกาแฟกินกาแฟกำลังสู้อยู่แต่หากบ่ทันเห็นอยู่ได้ได้ทางอากาศเนาะพ่อใหญ่เลาก็ว่าได้แล้วบ่ได้แล้วบ่บ่ทันเห็นอยู่พี่น้องแต่ว่าสิไประบุว่าให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เฮ็ดบ่ได้พี่น้องยายไพก็งุมมางุมๆซาวๆได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดอันมาเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องมาเป็นบันดาลใจให้สู่ผู้สู่คนมาเป็นครีเอเตอร์ทำงานกับ Facebook ผู้เฒ่าพาผู้เฒ่าไปทางยโสเนาะยายไพก็สิมากินกาแฟ กำลังสู้อยู่ แต่หากบ่ทันเห็นอยู่ได้ได้ทางอากาศเนาะ พ่อใหญ่เลาก็ว่า ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ บ่ทันเห็นอยู่พี่น้อง ไปเยี่ยมบ้านหมู่ทักทายพี่น้องปองเบิดไป เข้าหม้องกระดิ่งมั่งออกไปเบิ่งอยู่เฟซบอร์ดมั่งเพิ่นส่งหยังมาเราก็ส่งไปตามนั่นล่ะค่ะพี่น้องน้อง ค่ำแล้วเนาะ มื้อกำลังสิมืดแล้วพี่น้อง ยายไพก็สิกินกาแฟ กินกาแฟแล้วสิไปล้างหม้อบ่มีถ้วยดอกล้างหม้อ หม้อมาแต่ตลาดบ่ทันได้ล้างเนาะ อั่น มาฮอดก็มากินข้าวกิน สิกินกาแฟยามมื้อแลงก็สิทำงานต่อเนาะพี่น้องจ๋า เออก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าสู้ไปนำกันเด้อก็เฮ็ดคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง ที่มาเป็นบันดาลใจให้ยายไพขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทางระบบด้วย เข้าถูก อ้าวเฮ็ดไปจักสิได้ส่ำใดจักสิได้บ่ได้ยายไพก็บ่รู้คือกันเนาะแต่ว่าที่อย่างนี้ก็คือว่าคือเหรียญก็คือไปดีอยู่นะคะพี่น้องยายก็มีเข้าแล้ว แม่ย่า เพิ่นละมีธุระชวนไปทางยโส ยายไพก็พาเพิ่นไปไปกับเที่ยงกว่าเนาะ เฮ็ดทางอั่นระบบเพิ่นนี่ยายไพเฮ็ดไปบ่รู้เข้าผิดก็บ่ทันสร้างรายได้บ่ทันเห็นรายได้เนาะเงินทางอากาศก็บ่ทันเห็นนำเพิ่นดอกพี่น้อง ผู้เฒ่าพาผู้เฒ่าไปทางยโสเนาะ ยายไพก็สิมากินกาแฟ น้อง ค่ำแล้วเนาะ มื้อกำลังสิมืดแล้วพี่น้อง ยายไพก็สิกินกาแฟ กินกาแฟส่งไปธรรมดานี่ล่ะส่งคลิปส่งสั้นส่งยาวไปไปบ้านหมู่แต่ว่าสิไประบุว่าให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เฮ็ดบ่ได้พี่น้องยายไพก็งุมมางุมๆซาวๆได้เฮ็ดคลิปเฮ็ด อั่น สู้ไปนำกันยายไพก็บ่ทันเห็นรายได้ขึ้นดอกแต่ว่าก็เหรียญก็ ก็ไปดีอยู่เดินดีอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าวิ่งดีอยู่ แต่ว่ายายไพทำงานกับ ทางระบบ เฟซบุ๊กเพิ่นเนาะยายไพก็บ่รู้เนาะ ยายไพก็บ่รู้หน้ารู้หลังดอกก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องน้อง ค่ำแล้วเนาะ มื้อกำลังสิมืดแล้วพี่น้อง ยายไพก็สิกินกาแฟ กินกาแฟ สู้ไปนำกันยายไพก็บ่ทันเห็นรายได้ขึ้นดอกแต่ว่าก็เหรียญก็ ก็ไปดีอยู่เดินดีอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าวิ่งดีอยู่ แต่ว่ายายไพเที่ยงกว่ามาฮอดบ้านก็ พักผ่อนคราวหนึ่ง มาฝานหน่อไม้พี่น้องกินกาแฟแล้วก็สิต้มหน่อไม้ต้มหน่อไม้ไว้แล้วก็ สู้ไปนำกันยายไพก็บ่ทันเห็นรายได้ขึ้นดอก แต่ว่าก็เหรียญก็ ก็ไปดีอยู่เดินดีอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า วิ่งดีอยู่ แต่ว่ายายไพเฮ็ดทางอันระบบเพิ่นนี่ยายไพเฮ็ดไปบ่รู้เข้าพี่สิไปล้างหม้อบ่มีถ้วยดอกล้างหม้อ หม้อมาแต่ตลาดบ่ทันได้ล้างเนาะ อันมาฮอดก็มากินข้าว กินข้าวแล้วแม่ย่าเพิ่นละมีธุระชวนไปทางยโส ยายไพก็พาเพิ่นไป ไปกับเที่ยงกว่าเนาะ เที่ยงกว่ามาฮอดบ้านก็พักผ่อนคราวหนึ่ง มาฝานหน่อไม้พี่น้องกินกาแฟแล้วก็สิต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ไว้แล้วก็ก็บ่ทันสร้างรายได้บ่ทันเห็นรายได้เนาะ เงินทางอากาศก็บ่ทันเห็นนำเพิ่นดอกพี่น้อง เฮ็ดทางอันระบบเพิ่นนี่ยายไพเฮ็ดไปบ่รู้เข้าพี่แต่ว่าสิไประบุว่าให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เฮ็ดบ่ได้พี่น้องยายไพก็งุมมางุมๆซาวๆได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดอันแต่ว่าสิไประบุว่าให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เฮ็ดบ่ได้พี่น้องยายไพก็งุมมางุมๆซาวๆได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดอันส่งไปธรรมดานี่ล่ะส่งคลิปส่งสั้นส่งยาวไปไปบ้านหมู่ที่มาเป็นบันดาลใจให้ยายไพขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทางระบบด้วย ผู้เฒ่าพาผู้เฒ่าไปทางยโสเนาะยายไพก็สิมากินกาแฟสิล้างหม้อหน่อไม้ฝานไว้ว่าหั้นเนาะกำลังสู้อยู่ แต่หากบ่ทันเห็นอยู่ได้ได้ทางอากาศเนาะพ่อใหญ่เลาก็ว่า ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่บ่ทันเห็นอยู่พี่น้อง แต่ว่าสิไประบุว่าให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เฮ็ดบ่ได้พี่น้องยายไพก็งุมมางุมๆซาวๆได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดอันกำลังสู้อยู่ แต่หากบ่ทันเห็นอยู่ได้ได้ทางอากาศเนาะพ่อใหญ่เลาก็ว่า ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่บ่ทันเห็นอยู่พี่น้อง ผู้เฒ่าพาผู้เฒ่าไปทางยโสเนาะยายไพก็สิมากินกาแฟ ผู้เฒ่าพาผู้เฒ่าไปทางยโสเนาะยายไพก็สิมากินกาแฟ แต่ว่าหาเห็นเหรียญขึ้นก็เป็นสิ่งที่พอใจอยู่ ทางระบบเพิ่นส่งให้เนาะ ทางระบบเพิ่นให้คู่มือมาให้จับไม้จับมือ ผู้เฒ่าพาผู้เฒ่าไปทางยโสเนาะยายไพก็สิมากินกาแฟ แต่ว่าหาเห็นเหรียญขึ้นก็เป็นสิ่งที่พอใจอยู่ ทางระบบเพิ่นส่งให้เนาะ ทางระบบเพิ่นให้คู่มือมาให้จับไม้จับมือ ส่งไปธรรมดานี่ล่ะ ส่งคลิปส่งสั้นส่งยาวไป ไปบ้านหมู่ ที่มาเป็นบันดาลใจให้ยายไพขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทางระบบด้วย เข้าถืก อ้าว เฮ็ดไป จักสิได้ส่ำใด จักสิได้บ่ได้ ยายไพก็บ่ฮู้คือกันเนาะ แต่ว่าที่อย่างนี้ก็คือว่าคือเหรียญก็คือไปดีอยู่นะคะพี่น้อง ยายก็มีสิล้างหม้อ หน่อไม้ฝานไว้ว่างั้นเนาะ สิล้างหม้อ หน่อไม้ฝานไว้ว่างั้นเนาะ เข้าถืก อ้าว เฮ็ดไป จักสิได้ส่ำใด จักสิได้บ่ได้ ยายไพก็บ่ฮู้คือกันเนาะ แต่ว่าที่อย่างนี้ก็คือว่าคือเหรียญก็คือไปดีอยู่นะคะพี่น้อง ยายก็มี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจยายไพเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทั่วโลกทั่วกำลังสู้อยู่ แต่หากบ่ทันเห็นอยู่ได้ได้ทางอากาศเนาะ พ่อใหญ่เลาก็ว่า ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่ บ่ทันเห็นอยู่พี่น้อง แต่ว่าสิไประบุว่าให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง ยายไพก็งุมมา งุมๆซาวๆได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดอันเข้าแล้ว แม่ย่าเพิ่นละมีธุระชวนไปทางยโส ยายไพก็พาเพิ่นไป ไปกับ